สวัสดีค่ะที่รัก วันนี้ครูมี สาม วิธีเพิ่มพลังงานบุญ มาฝากพวกเราทุกท่านค่ะ วิธีแรกง่ายมากๆค่ะ พวกเราทุกคนสามารถทำได้ วิธีแรกเวลาที่พวกเราอะค่ะเห็นเพื่อนของเราหรือคนใกล้ตัวของเราทำบุญไม่ว่าจะเป็นการทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนา การทำบุญกับผู้ยากไร้ การทำบุญในสถานโรงพยาบาล หรือการทำบุญไถ่ชีวิต สัตว์ต่างๆที่พวกเราเห็นนะคะ เพียงแค่เรานะคะตั้งจิตตั้งใจนะคะ รู้สึกถึงการน้อมบุญร่วมยินดีอะค่ะ กับผู้ที่เขาได้ทำบุญ อานิสงส์นะคะที่คุณได้อนุโมทนาสาธุ กับบุญที่คุณได้รับรู้ จะกลับคืนสู่คุณนะคะ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือวิธีการเพิ่มพลังบุญได้แบบง่ายมากๆ ขอเพียงพวกเราตั้งจิตตั้งใจ อย่างแน่วแน่ ไม่จำเป็นจะต้องพูดออกเสียงนะคะ อยู่ที่พลังจิตอธิษฐานในการที่เรารู้สึกร่วมอนุโมทนาสาธุ หรือแม้กระทั่งเวลาที่พวกเราเห็น ผ่านทางโซเชียล Facebook อะค่ะ ว่ามีคนกำลังทำบุญแล้วคุณนะคะ พิมพ์ไปว่าอนุโมทนาสาธุในขณะที่พิมพ์ คุณตั้งจิตตั้งใจน้อมบุญอย่างแท้จริงอะค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณก็จะได้อานิสงส์ของการทำบุญร่วมไปกับผู้คนที่คุณได้พบเห็นค่ะ ต่อมาวิธีที่สองค่ะ วิธีนี้ครูบอกเลยว่าทำไม่ยากค่ะ แต่ต้องใช้ความจริงใจอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะ วิธีนี้คือเวลาที่พวกเราอ่ะเห็นเพื่อนของเรานะคะ หรือคนที่เรารู้จักเขาประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราต้องกระทำก็คือร่วมแสดงความยินดีอย่างแท้จริงอย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่คำพูดค่ะ แต่ต้องเป็นความรู้สึกยินดีที่ออกมาจากข้างในอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณนะคะ แสดงความยินดีกับ เหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ที่คุณพบเจอ สิ่งเหล่านั้นแหละค่ะ จะจัดสรรเข้ามาหาคุณ จะทำให้ชีวิตคุณได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะที่รัก ถ้าคุณรู้สึกอิจฉาไม่ชอบไม่พอใจ จิตของคุณจะเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ คุณจะเป็นผู้ที่ขาดแคลนความสำเร็จค่ะ ดังนั้นจงหมั่นนะคะ หมั่นชื่นชมและยินดีกับทุกๆเหตุการณ์ที่ผู้อื่นประสบความสำเร็จอย่างจริงใจและเบิกบานอย่างแท้จริงนะคะที่รัก และวิธีที่สามค่ะ วิธีนี้ง่ายมากๆ เวลาที่พวกเรานะคะเห็นเหตุการณ์ที่มีผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ แล้วคุณรู้สึกจากภายในอย่างแท้จริงอะค่ะ ว่าคุณปรารถนาที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาด้วยความจริงใจ อย่างแท้จริงนะคะ จะทำให้เกิดอานิสงส์เพิ่มพลังบุญได้ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือด้วยคำพูดให้กำลังใจ หรือช่วยเหลือด้วยการกระทำบางอย่างที่ทำให้เขาพ้นทุกข์ อานิสงส์นี้นะคะ ยิ่งใหญ่มากๆ ถ้าพวกเราทุกคนนะคะทำสามวิธีนี้ ซึ่งครูมั่นใจว่าทุกคนสามารถทำได้ มันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล ไม่จำเป็นต้องมีข้ออ้าง และไม่จำเป็นต้องรออะไรนะคะ พวกเราก็จะได้พลังบุญเพิ่มขึ้น ทวีคูณในทุกๆวันค่ะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าพวกเรานะคะ จะอยู่ในพลังงานที่มีความสุขทุกๆวันค่ะ ครูเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าพวกเราทุกคนสามารถฝึกฝนใช้สามวิธีนี้เพื่อเพิ่มพลังบุญได้ด้วยความจริงใจอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบิกบานจากภายในอย่างแท้จริงนะคะ และถ้าท่านใดปรารถนาที่จะได้รับองค์ความรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ โปรดติดตามนะคะ หรือเข้ามาเรียนย้อนหลัง มีองค์ความรู้มากมายที่ครูได้ถ่ายทอดไว้ให้กับพวกเราทุกคนผ่านทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ที่ครูมอบไว้เป็นของขวัญให้กับโลกใบนี้และก็ให้กับพวกเราทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ องค์ความรู้ที่ทุกท่านได้รับในวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ โปรดส่งสารนี้ออกไปนะคะ เป็นของขวัญให้กับทุกคนที่เรารู้จักค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่ทำให้ทุกท่านนะคะ ไม่พลาดที่จะได้ตื่นรู้ในครั้งต่อ